นำโมไต่ซือไต่ปุย กิ่วโค กิ่วหลัง กวงไต่เหล่งกัม กวงซีอิมโพสัก นำโมไต่ซือไต่ปุย กิ่วโค กิ่วหลัง กวงไต่เหล่งกัม กวงซีอิมโพสัก นำโมไต่ซือไต่ปุย กิ่วโค กิ่วหลัง กวงไต่เหล่งกัม กวงซีอิมโพสัก นำโมฮุก นำโมฮวบ นำโมเจง นำโมกิ่วโค กิ่วหลัง กวงซีอิมโพสัก ถังจี้โต โอม เกียล่อหัวโต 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 ล่อเกียหัวโต ล่อเกียหัวโต สาพออ เถี่ยล่อซิง ตีล่อซิง หนังลี่หลัง หลังลี่ชิง เจ๊กเฉียกใจเอียง หวยอุ้ยติง นำโมหมออ ปอเยะ ปอลอบิ๊ก ข้าพเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ ผู้เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา พระมหากรุณาอันยิ่งใหญ่ไพศาล ขอได้โปรดบำบัดทุกโศก โรคภัยอันตรายทั้งปวง ข้าพเจ้าขอน้อมถึง พุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ พระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ ขอได้โปรดขจัดปัดเป่า ทุกโศกโรคภัยทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้นไป ขอความสุขสมปรารถนาทุกประการ จงมีแด่ข้าพเจ้า ขอเทพพระเจ้าเบื้องบน และเทพพระเจ้าเบื้องล่างทั้งหมด ได้โปรดปัดเป่าให้เวรกรรม และสรรพเคราะห์ทั้งมวลจงหมดสิ้นไป